ครับ สวัสดีครับ พ่อแม่พี่น้องทุกหม่องทุกบ่อน สุผู้สุคนนะครับเด้อ FC สุผู้สุคน ครับศุกร์ที่ 16 กันยายน 2565 ตลาดนัดตำบลภูดิน อำเภอเมือง ตลาดนัดโคกระบือนะครับเด้อ ตำบลภูดินอำเภอเมืองกาฬสินธุ์ครับพี่น้อง ครับมื้อนี้วันดีนะครับเด้อโชคหมานสุผู้สุคนครับผมเข้ามาแล้วก็ขอบคุณครับ ฝากกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ เด้อครับเด้อพี่น้องเด้อ โอ้อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะบ่พลาดคลิปใหม่ๆขอบคุณครับ กับท้ายควายแล้วก็จะไปใต้งัวต่อนะครับเด้อมื้อนี้ก็ตลาดคึกคักมาสวยจังน้อยพี่น้อง งัวควายนี่หลายครับพี่น้องควายกับประมาณนี้ครับประมาณ บ่หลายปานใดครับพี่น้อง นับตัวได้ควาย แต่เบิ่งควายตัวแรกงามๆนำกัน ควายน้อยโอ้ยมาแต่บ้านไหนน้อแม่น เอาหวัดดีพ่อ ไปแล้วบ่เอาไปแล้วบ่ ขายแล้วไปแล้วบ่ตัวนี้ โอ้ ครับประมาณนี้นะครับเด้อ กล้วยเผือก อ๋อสวัสดีพ่อสวัสดีครับผม
ครับครับครับ
สูงปานใดครับนี่
เป็นบน128นี่ดีครับ30ดี
120 128เนาะ
ครับ
เปิดหลายปานใดพ่อ
เปิดไว้37ครับ
37,000
ครับ ขาดที่ท้องแล้วล่ะครับ
ปาที่ท้องแล้ว
ครับ
สูง128 37,000ต่อรองได้บ่พ่อ
ได้ครับ
ประกันตำนี้เนาะ
ครับผม
โอ้บ่ตกบ่ถอน
บ่ทกบ่ถอนครับ
อ้างลึกๆ
ครับ
128นะครับเนาะอาจสิท้องแล้วมีลูกมาจากตัวผม
ปล่อยมีลูกนี่ละตัวที่สองครับ
ตัวที่สองในท้องเนาะ บ่แน่ใจปานใด
ครับ
โอ้ยเฮาอยู่อำเภอใดครับผม
อยู่อำเภอห้วยเม็กครับ
ห้วยเม็กโอ้ไทยครับบันไทย
สายอ่างครับ
สายอ่างหลังหนาเนาะ
ครับ
กับเป็นเลย กับแข้งขาโอ้หางพัวดี หางพัวดีนมงามเนาะครับเนาะนมมันจะตึงๆจังน้อยตัวนี้เนาะ
ครับกันนี่แล้วมันท้องสิแก่แล้วล่ะซื้อมันมา
ครับ นะครับเอิกบักเผาใหญ่ พี่น้องนี่เบอร์โทรบ่พ่อ
นี่ครับ 086
086
411 1047ครับ
ครับผมพ่อหยังครับผม
ห้อยหน้าครับ
ไว้นะอยู่ห้วยเม็กเนาะ
ครับผม
ราคานี่ต่อสนไผ
ต่อได้ครับต่อได้เมื่อมือแล้วครับ
ต่อรองกันได้ไผสนใจก็โทรมาเด้อพี่น้องเด้อพ่อนะโอ้ครับผม
ได้กินต้มไก่พร้อม
สายอ่างเนาะ
ครับผม
สายอ่างครับผม 37,000ต่อรองได้
ครับผม
คือว่าราคาพื้นบ้านเนาะครับเนาะ
ครับครับ
จับต้องได้แล้วครับเด้อราคานี่ครับพี่น้องต่อรองได้บ่แพง ครับ ประกันตำหนิทุกอย่าง
ทุกอย่างครับ
ครับเล็บแข้งเล็บขาดีโอ้ครับผม
หายากอยู่ดอกช่วงนี้
ครับ
ครับสายอ่าง
ข้อใหญ่ข้อหนาข้อตันนี่เนาะครับเนาะบักเผาใหญ่ครับผม
แม่นครับอันนี้สายอันนี้ราคาเกษตรกร
ราคาจับต้องได้เกษตรกรครับเอฟสู้ครับขอบคุณครับมันๆครับพ่อโอเคครับ
ครับครับ ครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับผมออก YouTube นะครับผมนี่
ครับช่องไหนเนาะคุณน้อง
สูงหลายไม่ได้พ่อ
129 30เนี่ยครับ
เพชรภักดี Channel ครับผม
อัปดีชแนล
129 30เนาะครับเนาะ
ครับผมครับผม
ความสูง129 30ลูก
29 30บวกลบผม
มีสายเลือดบ่ครับค่อยเฮา
สายเลือดมันเป็นใน พ่อผมปรุงได้ว่าพ่อมันเป็นหลักลูกเบิ้มครับ
พอคุ้มฝูงแต่พรเป็นเบิ่มเนาะครับเนาะ
เป็นลูกของเบิ้มอีกตัวหนึ่ง
ครับผมหลาน
เป็นหลานตัวเป็นรุ่นหลานก็หรอ
ครับผมแข้งขาดีเนาะครับเนาะประกันตำนี้ทุกอย่าง
ครับ ประกันครับผม
โอ้หน้าเปิดดีนะครับเด้อเขากลมอยู่ได้จักปีแล้วครับนี่
ครับ เพิ่นได้17 เดือนจะเข้าเนี่ยครับ
โอ้17 เดือนเนาะครับเนาะโอ
ครับผม้ แม่เพิ่น139
รัก เขากลมอยู่เนาะกับ
ครับผม
เล็บแข้งเล็บขาขาขาวบักเผาใหญ่เด้อครับเด้อ
ครับ
ของข้อสองอ่องชัดเจนเลยครับตาแต้มบ่ครับผม
ตาแต้ม ตาแต้มแก้มจ้ำนี้ครับ
ตาแต้มแจ่มจำเนาะครับเนาะร้านเบิ่มเนาะครับเนาะราคาเปิดแล้วพอ
ครับผม เปิดเลย55,000ครับ
55,000ต่อรองได้บ่พอ
ต่อรอง ต่อได้ครับต่อได้
ต่อได้เบิดมือแล้วครับเด้อ
อยู่ใกล้กับส่งให้ฟรีครับ
ครับประมาณนี้ครับผม
ระยะ30 กิโลส่งให้ฟรี
30 กิโลส่งให้ฟรีกล้วยเฮาอยู่ไสครับผม
ไว้ผมอยู่ขอนแก่นครับ
อยู่ขอนแก่นโอ้อยู่อำเภอเมืองเลยบ่ครับผม
ครับอยู่อำเภอชุมแพ
ชุมแพโอ้มาไกลเนาะ
ครับผม
จากกิโลชุมแพมานี่ครับ
ชุมแพมันนี่ก็160ได้อยู่ครับ
โอ้ไปกลับ <laughs> 300กว่า
พอดีเป็นส่งไฟพอดี
ครับผม
ก็เลยมาครับ
เลยมาแวะ ซื้อขายกันเบิ่ง
ครับผมครับ
55,000เนาะพอเนาะ
ครับผมต่อรองเลยครับ
วันมงคลมีพร้อมเนาะโอ้นางนา
ปัญหาเงินหาพร้อมครับ
ครับ นางนาซายใหญ่ครับผมคนบางคนหาเพิ่นหาทองนะครับเด้อ
กำไรหน้ากำไรหลังครับกำไร
ครับ มีเบิด ครับครับถือตำราถืออัตลักษณ์ไว้ไทยครับผมหางดีเนาะไทยมันไทยบ้านยัง
นี่เบิดครับ งามดีครับ
ครับมีเบอร์โทรบ่พ่อ
086
086
983
983
6548
6548เพราะ
พ่ออ้วนชุมแพพ่ออ้วนชุมแพ
พ่ออ้วนชุมแพนะครับ
ครับผม
FC สนใจก็โทรมาเด่นมาคุยกันได้เนาะครับเนาะ
โทรมาได้ครับ ครับผม
ฝากเบอร์โทรแล้วพี่น้องก็โทรมาเด้อครับพี่น้องเด้อใครสนใจราคานี่ต่อรองได้ล้านเบิ่มล้านเบิ่ม
โทรมาได้ครับ ได้ ร้านเพิ่มครับ
สูงประมาณ129 30ครับผม ครับ ผมมีตำหนินะครับเด้อ
ครับผม
ประกันตำหนิทุกอย่าง ผลกัดบ่ทันโลนอยู่17เดือน
ยังครับยังครับ
โอ้บันท้ายครับพี่น้อง
คนเดิมๆอยู่
ถือว่าเข้าท่าเพิ่นถือว่างามนะครับเด้อใส่ได้อ่างก็เลิกอยู่
ไงดีครับขอตัด
ข้อใหญ่ก็ตันข้อหนาดีครับผมหูริ้วบ่
ครับหูครับ
หูขาว
โบด หูติดหูดำ
หูดำครับผม หน้าตาดีหูเลี้ยงง่ายเชื่องเนาะ
ครับ
โอ้ยคุณดีครับผม
เด็กง่ายไปเรียนน้ำเลยครับผม
โอ้คุณครับผม
ครับเสียงเลี้ยงง่ายครับ
ขอบคุณครับ คุณเลี้ยงง่ายนะครับขอบคุณมากมากมันๆครับพ่อครับผม
ขอบคุณครับผม ครับ
สองตัวนี้นะครับ
ตัวดอนอยู่ครับ
ตัวดอน45ครับ
ตัวดอน45
ครับ
ท้องบ่ครับผม
ตัวนี้หัวแต่เสื่องครับหัว
หัวจะผสม
ท่านผสมเด็กเดือนกว่านี่แหละ
ครับผม พอท่านประกัน
บ่ท่านประกันครับ
โอ้ความสูงแล้วผม 125
125บวกนี่นะครับ
โอ้เปิดไลฟ์นะครับดอนนี่
เปิดไว้45ครับ
45ต่อรองได้เนาะ
ต่อรองได้นิดหน่อยครับเพราะว่าอันนี้ก็บ่ได้
ครับนิดหน่อยเนาะ มันได้จักปีแล้วครับนี่
ไว้ลูก
ลูกเท่าไหร่
3ลูก4นี่แหละครับ
ลูก3ลูก4เนาะครับเนาะ
ครับผม
อ่างเลิกอ่างหนาดีครับเด้อพี่น้องเด้อ45,000กับต่อรองได้นิดหน่อยครับโอ้หางครับผมอ้วนคักอ่างเนาะสายอ่างบ่ครับ
ดีอ่างสายอ่างครับ
สายอ่างครับผมเล็บแข้งเล็บขาดีประกันตำนี้ทุกอย่างนะพี่น้องเด้อ
กันตำนี้ทุกอย่าง
FC ราคานี่
บ่ได้ประกันตะต้องครับ
บักผ้าหน้านะบักเผาหน้าหนาเนาะ
เพราะว่าหัวตะเสื่อง
ครับบักเผาหน้าหนาอันนั้นเขาเอิ้นมันหยังก็เป็นตุ่ม
นะครับ
เป็นเกล็ดมันธรรมดาเนาะ
ธรรมดาครับเป็น
ที่ต้องครับ กับเขางามดีนะครับเด้อเขาตาก45,000อีกตัวต่อไปครับผม
ตัวนั่น95,000ครับ
95,000ความสูงครับผม
ความสูง135บวกลบ
135บวกลบมีสายเลือดบ่ครับผม
อันนี้มันเป็นไซส์ไอ้เพชรอุดรครับ
สายเพชรอุดร หูฟอนล่ำบ่
มีก้อนน้อยๆครับ
<laughs> ไม่หูขาวหูฟอนล่ำมันบ่เพชรอุดรนี่บ่ครับ
ไฟดำ
โอ้สายดำเนาะหูดำเนาะครับเนาะเขาเปิดดีนะครับเด้อตัวแม่ ผสมยังครับผมนี่
ยังครับขึ้นแล้วครับยังไม่ได้ผสมครับ
ผม ราคาเท่าไหร่ครับผมขอมา
90,000 95,000
95,000 35บวกลบเนาะ95,000เด้อครับเด้อเล็บแข้งเล็บขาดี โอ้ตาแต้มแจ่มจ้ำปากกว้างนี่
พวกกินยาบีเบิดมา
กิน คุ้นเชื่องดีบ่ครับผม
เรื่องครับเรื่อง
โอ้หูจะคว่ำเนาะ หูจะคว่ำกินยาดีโพดแล้วครับพี่น้องต้องอ่างใสอ่างใสลึกถือว่าหนาถือว่าใหญ่ครับขนบ่ทันโลนอยู่
ยังครับยังครับเอาป้าน้ำนุ่มหมดจะได้ ไปแขวคู่เนี่ยครับ
ครับงามๆของเพิ่นนะครับเด้อเขียวคู่เนาะ ครับผมหางก็งามครับบั้นไทยก็ดี ครับหางแง่นะครับเด้อหางแง่หางจระเข้ ครับ เล็บน้อยขอดีเล็บยืนสง่าครับผม เอาฝากเบอร์โทรหน่อยพ่อ ตายบักเน่าตัด
0653191570
อยู่บ้านไหนครับผม
หน้าตาเชิญชมครับเชิญชมครับ
ชื่นชมสาขาบ่ครับ
ครับครับ
โอ้ขอบคุณมากๆครับพ่อโอเคมันๆครับผม
1 2 3 4
เอามาซื้อมาขายทั้งซื้อทั้งขาย
ทั้งซื้อทั้งขายครับ
ของน้อยมาทั้งพี่บ้าน
ปล่อยมาจากกรุงเทพตัวกำลังมาทางไป20มื้อ
บ่
หาเงิน
ไปหาเงิน
น้อยๆหลายในแม่นี่
น้อยๆนี่15
ของแม่ยังก่อนหน้าขามก่อน
แม่ติกหน้าขาม
แม่ติกหน้าขามเนาะเหมือนหาเนาะนี่เนาะ
จ้า
ครับผมไปเถอะบ่ครับ
เออกล้วยถึงหน่อยกล้วยถึงแค่
ไปเถอะแค่ เหมือนหา
แปลกความเด่น
แปลกบ่ครับ
นั่นหูมันเตะ
หูฟ้อนล่ำบ่
หูฟ้อนล่ำบอก
โอ้หูริ้วหูฟันล่ำมันว่า
หูฟ้อนล่ำ
ไปหูดำหูฟันลำไปหูขาวหูฟันลำ
ไปหูขาวฟ้อนล่ำ
กล้วยแคะ ครับผมเอาแนะนำอีกตัวต่อไปครับแม่ติ๊ก
ตัวนี้27,000ไล่ละ27,000
27,000 ตัวผู้เบิดบ่ครับผม
แม่
ตัวนี้แม่บ่
ตัวนี้ก็แม่ตัวนี้ก็แม่ตัวนั้นก็แม่
27,000นะครับเนาะ27,000 ประมาณ
ราคาต่อรองนั่นล่ะ
ราคาต่อรองประมาณเม็ดบ่ได้บ่เม็ด10
ได้
ครับเม็ด10เนาะ
70 เปอร์เซ็นต์
ตัวพุ่นนะครับผม
ตัวพุ่นนั่น17,000
โอ
พ่อ้ตัวผู้
ตัวผู้17,000
จ้ะราคาต่อรองได้
เอามาแต่บ้านนั่นหน้าคู่บ่
หน้าขาม
<laughs> กล้วยหน้าคู่หลายๆหมู่นะ
วัสลิน
วัสุรินทร์ครับอัน17,000อันนี้เท่าไหร่ครับผมขอใหม่
อันนี้ 27,000คือกัน
20,000 27,000ตัวนี้ 15 15นะครับเด้อตัวนี้ก็
จ้ะ แมน
27,000ตัวแม่บางไทยครับ27,000นะครับเด้อ เป็นยาดีครับพร้อมเลี้ยงครับราคาจับต้องได้เด้อพี่น้องเกษตรกร FC ครับสนใจโทรมาแม่ติ๊กหน้าขาม ครับผม สนมาสนจิตสนใจ
สนใจโทรมาเลย
โทรถามคุยกันได้ครับราคาต่อรองได้เนาะครับเนาะ
มีรถส่งพร้อม
มีรถส่งพร้อมอันนี้15ตัวน้อยก้อยแค่โอ้เศร้าแหบๆแล้วได้เวลาบรรยากาศอยากฮ้อนจังหน่อยก็เศร้าเลย <laughs> สีดอกเหล้าดีนะครับเด้อสูงประมาณจัก80อยู่ครับผม ตัวผู้15นะครับเด้อ คือไปได้กำไรแน่นอนเลี้ยงจัก 2-3 เดือน อันนี้27,000เนาะตัวแม่เนาะ ตัวนี้17ซื่อๆ
ตัวนี้17,000
ตัวนี้17,000ซื่อๆผู้ กล้วยมาทางสุรินทร์นะครับเด้อทางทง มาขายอำเภอภูดินเฮา อ้อมบ้านภูดินอำเภอเมืองกาฬสินธุ์แม่ติกนาขาม เบอร์โทรจำได้บ่แม่
เบอร์โทรบอกเพิ่นแล้วก็
092
730
730
3780
3780คือเก่าแม่ติกนาขามสนจิตสนใจ FC พี่น้อง โทรมาขอบคุณครับมันๆครับผม พ่อสวัสดีครับผม
ครับ
มาจากตัวครับห้อยมานี่
สองครับ
ราคาตัวนี้รับนะครับผม
ตัวนี้60กว่าครับ63
มีสายเลือดบ่ครับผม
มีสาย เหินฟ้า
เงินฝาก
ครับ
63,000โอ้ราคาจับต้องได้ตัวน้องได้จักปีประมาณพ่อปีบ่
9 เดือนครับไว้ 9 เดือน
9 เดือนเนาะ ตัวแม่บ่
ตัวแม่ครับ
ครับผมตัวนี้นะครับผม
ตัวนี้70กว่าครับ73
ตัวนี้73,000นะครับเนาะความสูงเขาประมาณ
ร้อยประมาณ125 125
125เนาะตัวน้อยนี่ประมาณเม็ด
เมตรกว่าเมตร 10เมตรประมาณ
20 ครับเนาะ
เมตรเก้า
เงินฟ้าตัวนี้มีสายเลือดป่ะครับผมตัวใหญ่
ตัวนี้บ่มีใบครับ ตัวนี้มีใบ
มีใบมีหลอดเนาะเงินฟ้าเนาะครับเนาะ
ครับมีใบครับลูกเงิน
ย้อนแสงจักหน่อย
นี่ของเงินอุทัย ตัวพอมันเงินอุทัย
โอ้เงินอุทัยเด้อพี่น้องเด้อเบิ่งชัดๆครับถือว่างามครับ
ครับ สายอุทัยเนี่ยสายเงิน ครับสายเงินอุทัยครับ
โอ้ รอเด้อครับเด้อ
ไว้เก่า
หัวหนอกโม่ดีเนาะ
ครับ
หัวหนอกโม่ดีเขากลมอยู่เขากลมๆอยู่ครับพี่น้อง
เขา
พอสายเงินอุทัยเนาะ
เงินอุทัยครับตัวนี้ เงินอุทัย
ลูกเงินฟ้าที่
ครับเงินฟ้า ของเสียต่ออย่าง
ของเสียตัวครับขาขาวเด้อครับเด้อบักพร้าวกว้างดีใหญ่ครับผม ขนบ่ทันโลนอยู่เนาะ ได้9 เดือน โอ้ฟันรอบ ฟันอ้อมโตเลย กับขนงามนะครับเด้อขน ทุ่นเขาเปลือก ขนก็ดีกับตัวแม่อย่างดีอย่างงามครับผมหางขั้วดีหางใหญ่หก หาแข้งขาใหญ่ดีเด้อเด้อเนาะใหญ่เนาะ
ครับ
ครับถือว่าใส่ได้ถือว่างามครับผมบั้นท้าย
ทำตัวดี
ตัวนั้น บ่มีใบบ่ครับ
ครับบ่มีใบครับแต่ว่าใส่ เก่าเจริญนี่แหละ
เขาว่า
แต่ว่าบ่มีใบครับ
แต่ว่าหัวใหญ่หัวใหญ่เน่าเนาะครับเก่าเจริญ
หน้าเนื้อ
เขาว่ามาเนาะถือมาเนาะครับจากเจ้าของคอกเพิ่นว่าเก่าเจริญ ครับประมาณ120 25
25
ราคา70,000
73,000
73,000 ตก63,000ต่อรองได้บ่ครับผม
ได้ครับครับ
เดี๋ยวเบิ่งรอบตัวนะครับเด้ออันนี้63,000โอ้หางเปดีนะครับเด้อแข้งขา เล็บแข้งเล็บขานะครับเด้อมันท้าย วันดีรอบตัว สีดอกเหล้าเนาะ สีเหล้าดีครับผมแข้งขาดีครับตาแต้มแจ่มจ้ำของคอขาวชัดเจน ครับ63,000ครับผมตัวนั้น 73,000เพราะว่าสายเลือดเก่า
ครับ เก้าครับ
ครับผมโอ้สูงใหญ่ยาวเล่าดีกัน
เล่าดี
ครับผมอยู่บ้านไหนครับผม
นั่งร่องค่ำร่องค่ำ
มีเบอร์โทรบ่ครับผม
นี่ครับ065ครับ
065
376
376
5824ครับ
5824พ่อยังครับผม
อ่องครับ
อ่องนะครับเด้อโอ้ ถือว่างามใส่ได้ครับขอบคุณครับมันๆครับผมเชิดดีครับผม
ครับ
ผมสูงหลายปานใดครับผมนี่ตัวนี้
136ครับ
136เด้อครับพี่น้องเด้อ แม่ลูก
แม่ลูกครับ
ลูกดอนนี่บ่ครับ
แม่นครับ
ลูกเผือกสายเลือดได้ครับลูกเขานี่
ลูกของขาวครับของบิ๊กไอฟาร์ม
โอ้หงขาวเนาะได้จักเดือนครับลูกเขา
ได้สิเขา4 เดือนครับ
นี่เขา4 เดือนแล้วในท้องนี่ว่างบ่ครับผมตรงนี้ว่างเนาะ ความสูง140ได้บ่
136ครับ
โอ้136เนาะ136เปิดเป็นไรได้หลายปานใดครับเปิดไปหลายปานใด
เปิดได้130,000ครับ
130,000ต่อรองได้บ่ครับผม
ได้ครับ
130,000นะครับเด้อเบิ่งรอบโตครับผม เข่าใหญ่ขาดีนะครับเด้อแข้งขาเล็บแข้งเล็บขา ครับประกันตำหนิทุกอย่างเนาะ บ่มีเห่าบ่ มีจักหน่อย <laughs> ตำหนิแต่เห่าเด้อครับเด้อโอ้ท้ายครับเปิดดี136ครับผม กับนมงามสีเต่าเด้อครับเด้อ แต่หางกินจักหน่อย ครับผม แต่ว่าท้ายเปิดดีสายอ่างครับผมสายอ่าง ครับสีงามอ่างดีครับเนื้อหนังตาใหญ่ครับผม ลูกสายหยังก่อนครับผม
ลูกหงขาวของบิ๊กไอฟาร์ม
หงขาวเด้อครับเด้อ ไอฟาร์มเด้
บิ๊กไอฟาร์ม
บิ๊กไอฟาร์มหงขาว
พิษณุโลก
เป็นตัวแม่กันบ่
แม่ครับ
ตัวแม่เนาะโอ้เพศเมียเด้อครับเด้อ ได้4 เดือน
ครับ
4 เดือนโอ้แน่นตึ๊บเลยครับพี่น้องคือว่าไง โครงสร้างดีไงครับผมลูกเขาโครงขาว ราคา130,000บ่ครับผม
ครับ
เปิดไว้130,000ต่อรองมีเบอร์โทรบ่ครับ
นี่ครับ 063
063
978
978
4618
4618คุยเฮาอยู่ไสครับผม
อยู่ดอนจานครับอยู่กาฬสินธุ์
ดอนจานโอ้ไกลๆนะครับเด้อดอนจานครับพี่น้องยืนงามครับผมสง่าครับผมเท่ ครับบ่ทกบ่ถอนหางบ่ดอกเนาะ
ครับ
ครับผมกล้วยแบบ โอเคครับมันๆครับผม โทษจริงจังสอบถามได้ครับพี่น้องสนใจ130,000ต่อรองได้ครับผม นี่ครับลูกเขา ครับมันๆครับผม
ใจมันมาเรื่อยๆ
สวัสดีครับพ่อซื้อยังครับผม
เตี้ยชุมแพ
สูตรเตี้ยชุมแพนะครับเอามาจากโตครับสี่โตเนาะ
สี่โตพุ่นแม่ลูกพุ่นแล้วก็แม่นางนี่แล้วก็บักด่างนี่
นี่แม่ลูกตัวนี้บ่
แม่น
เปิดเป็นหลายหลายนะครับผม
ห้องไว้65ลูกเพิ่งได้2 อาทิตย์นี่ แม่น
65,000ลูกได้2 อาทิตย์ตัวแม่ตัวผู้ครับลูก
แม่น ตัวผู้
ตัวผู้เนาะ65,000ต่อรองได้บ่พ่อ
ได้ไว้
ครับผม65,000 นะครับเด้อ
บ่ถือใจไปส่งฮอดเฮียน
พ่อถึกใจทรงหอดเฮียนเล็บแข้งเล็บขาดีเนาะ สายบานๆนะครับเด้อ 65,000
กล้วยบ้านกล้วยราคาหน่อย
ค่อย จับต้องได้เกษตรกร65,000ต่อรองได้ก็ถึกใจทรงหอดเฮียน
65,000 ห้อง ส่งฟรี เนี่ย
พ่อคุ้มฝูงบ่พ่อนี่ พ่อคอกเนาะ
โอ้ยพอพันตัวดีเติบอยู่กล้วยมาจากเมืองขอนแก่นมีสายเลือดละ
มีสายเลือดอยู่ดิ มี สายเลือดบ่มีใบมีหลอดบ่พ่อ
ว่ามันเป็น
65,000เนาะครับเนาะ
พอมันเป็นลูกเงินอุทัย
โอ้พรเป็นเงินวัวไทย
พอของพอมันนะมันเป็นหลานของเงินอุทัย
กับหางมันไทยครับผมบัวดีนะครับเด้อ กับแข้งขาดี
นี่ละ2 อาทิตย์ซ้ำนี่ละ
ความสูงหลายปานใดประมาณ130
135อยู่
135เนาะ ลูกได้2 อาทิตย์
2 อาทิตย์กล้วยกับลูก
แปลว่าสายเลือด
3ตัว
เงินอุทัยอยู่สายเลือด
แม่นเบิ่งเอาเบิ่งแข้งเบิ่งขาเอานี่ละกล้วย2 อาทิตย์
2 อาทิตย์ครับสายเลือดเงินอุทัยนะครับเพศผู้นะครับเด้อ หน้าหมกโม่ดี
เป็นพอพันธุ์ได้ความเพิ่นละใหญ่มาก
สีเหล้าสีทองเนาะ สีทองครับตาแต้มแก้มจ้ำกล้องข้อขาวครับผม บ่ทันได้ออกเนาะ
เพิ่งได้ 2 อาทิตย์
ครับผม งามถือว่างามถือว่าจะได้
3 อาทิตย์เข้ามานี่
ตัวนี้นะครับพ่อ
ตัวนี้35,000นี่ตัวนี้เพิ่งได้ลูกหนึ่ง133เหรอตัวนี้
ความสูงอะไรพ่อ 133 35,000เนาะเพิ่งได้ลูกหนึง
แม่น ลูกหนึ่ง กล้วยมันตกน้ำอยู่
ตอนนี้ว่างบ่ครับพ่อ
ว่างเยอะเลย
ต้องว่างเนาะสถานะว่างนะครับเด้อ ประมาณ135 33,000
33นี่ล่ะหลัง
ครับผมต่อรองได้เนาะพ่อเนาะ
ห้อง35คุยกันได้
ครับผม 35ครับผม ไปครับ2 ตัวครับผม
นี่ตัวนึงบักดัง
ดังเท่าไหร่ครับผม
พญา
ปัญญา
อยากได้35,000
กล้วย อยากได้35แล้วกัน
4 ปี 5 ปีแล้วล่ะ
ลูกอีหลาหาเงินหาทองมันเงินมันทองมันเจ้ามันนาย
เพื่อนาย
สาว35
35,000 อยากได้
เป็นตัวผู้บ่ครับผม
ตัวผู้บ่พัน
บักดังที่ ครับผมเป็นประมาณนี้นะครับเด้อ 35,000ครับ
ดัง บ่ดังแต่ขา ตาได้หางได้เขาได้
ราคาจับต้องได้นะครับเนาะ
หน้าได้ปากได้ได้คุยกันได้
มันเขาเอิ้นตาแหวนบ่นี่
เออมันกัดแนวของเขาจังซี่ล่ะ
โอ้ครับโอ้นี่เขาเอิ้นพญาคุ้ย
เออแต่ว่าท่านเป็นพญาเป็นได้แค่มหาขาบ่ขาว
หน้าดัง มา
แต่ขาขาวเป็นพญาได้เลย
อันนี้เป็นอำมาตย์บ่
เออ
หน้าด่างเลยครับเด้อกล้วย อำมาตย์ครับพี่น้องเพิ่นว่ากล้วยอำมาตย์ว่าท่านเป็นพญา หางม่อนจักหน่อยเนาะพ่อเนาะ หางดอกหางม่อนจักหน่อย
เอามันบ่แม่นหางมันต้องเป็นจังซี่พันนี่
พันนี่บ่
เออมีแต่ขามันบ่การกันการงอดเขาเนี่ยมันขายได้หลายบาทกว่านี้
เป็นแสนว่าติ
ธรรมดาของเขามันสิการ
โอ้พันนี่บ่
เออมันสิการเบิดเรียบเขา
เขาเอิ้นพันการว่าติ
เอออันนี้เขาเอิ้นเป็นสร้างหางดอกดาวเออปากคาบแก้วตาแหวน
อ๋อ อ๋อ
ใบเขาแก้ว
คัน
คันถ้าขาการนี่มันสิครบอันนี้มันบ่ครบย้อนขาบ่การ
มันสิได้ละมันบ่ได้ราคานี้
เออกับดากเนี่ยมันบ่สอดเห็นบ่
โอ้ครับผม
เออคันดากสอดขาการนั่นจังครบ
ลักษณะว่าติลักษณะกล้วยกัน35,000เนาะพ่อเนาะ
35,000
ต่อรองได้นิดหน่อยครับผมตัวนี้แหละครับผม
ฮะ ตัวนี้ของเอาตัวเออตัวนั้นจังแม่นตัวนั้น40,000นั่นห้องไว้
ตัวนี้บ่ครับผมความสูงครับผม
สูงก็130กว่าหน่อยๆแล้ว
ครับผม สูงประมาณ130เดือน
103กว่าอยู่ดอก
เบิ่งท้ายเด้อครับเด้อ
33 35อยู่นี่ล่ะ
โอ้เพศแม่
แม่สาวบ่ครับแม่
มีบ่ท่านมีลูกบ่ครับผม แม่สาวนะครับเนาะราคาพอ
40,000อยากได้
40,000อยากได้เด้อครับเด้ออยู่ชุมแพโทรมาอิงกลางสอบถาม ขาดน้ำเลี้ยงจักหน้อยสายอ่างบ่พ่อ
สายบ้านเฮานี่ล่ะ
สายบ้านเนาะ
สายบ้านๆ
หน้าดีนะครับเด้อหน้าตาดี
มันจังออกฟาร์มดีมันฮ้อน้
โอ
หน้าแต้มแจ่มจำดี
ขาแตบแจ่มจำขาขาวเนาะบักข้าวใหญ่ดีครับผมคือว่า
มันเป็นกล้วยใหญ่บ้านเฮา
ราคานี่ 40กล้วยใหญ่บ้านเฮาเราเก่าบ่ครับ
แม่นเป็นกล้วยเราเขา
โอ้เขาประมาณนี้เนาะครับเนาะ
มันกล้วยตกน้ำเลี้ยงมันเป็นกล้วยมันโสบรวบ
ครับผม
ไปดูมาดู
สูงประมาณ 130
133อยู่ทำนี่ล่ะ
ครับผม
ต้นกันแล้วก็
โอ้ชุมแพเด้อครับเด้อฝากเบอร์โทรหน่อยพ่อ
087
087
228
228
1037พ่อเตี้ยชุมแพมีเบิดพ่อพันธุ์ก็มีงัวใหญ่ก็มี
1037 โทรไปเบื้องหน้าฟาร์มก็ได้
180บ่อยู่ฟาร์มอยู่บ้านบ่มีฟาร์มคือหมู่
ไปเบื้องหน้า บ่ไปเบื้องหน้าคอกเนาะหน้าคอกเนาะ
บ่ได้เบิ่งอยู่คอก
ครับผม ครับเบื้องอยู่บ้านติ ครับผมเบิ่งตัวจริงหน้าบ้านได้นะครับเด้อพี่น้องพ่อเตี้ยชุมแพครับพี่น้องโทรมาสนใจ
เอ้ยที่ตลาดนี่ล่ะรถ
FC โอ้ขวัญดีขวัญมงคลเนาะนี่เขาเอิ้นหยังนี่บ่ตื่นบ่
มันดี บ่ตื่น
ขวัญบ่ตื่น
วันนี้สิบ่ตื่น
บางตัวนี่ขี่ไถตกฟงดง
เออ
หมู่ตื่นติ
เรียก
นี่ ครับผม นี่ก็บ่ตื่น
ตื่น
ตื่นบ่
ตื่นตัวนี้
กันโอ้ไปท้ายบ่ได้ก็ต้องเข้าข้างหน้า
เออมันอยู่ต่ำมันอยู่ต่ำมันอยู่ต่ำ
โอ้
เนี่ยมันสิอยู่ต่ำ
นี่ลักษณะนะครับมันสิอยู่สวงอยู่คาหน้าสวง
มันสิอยู่ต่ำกว่าหมู่
เข้าท้ายก็บ่ตื่น
เออมันลงต่ำ
อันนี้ต้องเข้าทางหน้า
แล้วก็ตัวหัวมันอีกเนี่ยตัวนี้
กระบาลหัวแตก
เขาเอิ้นขวัญพ่อพา
โอ้นี่สองขวัญนี่บ่ครับผม
ลูกกระบาลหัวมัน
กระบาลหัวแตกเด้อ
การเดินนี่บ่เขาแทออก
ครับผม
กระบาลหัวแตก แท
ตัวนี้มีสอง
เออทั้งหน้ามีสองแหละ แล้วก็อยู่ตานี่ก็มีสอง เนี่ยมันเนี่ยมันสิขึ้นสอง แล้วก็อยู่จอมหัวอีกเขาแทออก
ครับผมขอบคุณมากๆครับพอ ให้คำแนะนำดีอยู่ครับผม มันๆครับพ่อโอเคครับผมตัวนี้บอก
ครับแม่นี่แล้วก็นั่นแล้วก็บักดอน
โอ้เอาเทียละตัว ครับผม ดอนนี่หลายมันได้พ่อนี่
บักดอนนี่30,000ครับ
30,000อยากได้30,000เนาะ
บ่มีกะบ่มี เขาเป็นลูกยาก
ต่อ บ่มีกะบ่มี สดๆอยู่
บ่มีตัว
มันนุ่มๆอยู่เนาะสดๆครับผม สดๆนุ่มๆครับอยากได้30,000ราคานี่ต่อรองได้บ่พ่อ
ครับ
ความสูง
ความสูงโอ้ 120ตัวนี้จะได้45,000
125เนี่ยเนาะ ตัวนี้45,000โตแม่สาวบ่ครับผม
แม่สาว
โอ้แม่สาว
ความสูง129ครับ
45,129โอ้อ่างใหญ่เลิกยาวดีเนาะ
ครับ
ถือว่ายาวนะครับเด้อถือว่าลำแข้งลำขาโอ้น้ำเลี้ยงดี ต้นสมบูรณ์ กับหน้าตามีสายเลือดบ่พ่อ
ไปเส้น กลมครับ
ตอนนี้ท้องบ่
ว่าหัวตะปีกว่าๆในปี 6 เดือน
โอ้ท่านเนาะแต่ว่าของกลมเนาะ
ครับ
สายเลือดกลมอยู่หน้าตาดีนะครับเด้อ หน้าตาดีใส่ได้ครับผม บักข้าวใหญ่ขาดีครับ เล็บอยากขาปูจังหน่อย40,000
45,000ครับตัวนี้
45,000ต่อรองได้เนาะ พอดีครับผมถือว่าแต่ว่ายาวดีอยู่ถือว่ายาวครับผมบุญบ้านราคานี่จับต้องได้เกษตรกรสนใจ FC โทรมาพี่น้อง เป่าใหญ่ๆนะครับเด้อฟันดีรอบโตเลย
ขาหนากว้าง
ขนาดกว้างครับผมยืนเที่ยง ยืนดีสง่าครับผมหน้าตาเขาเปิดเนาะ
เขาเปิด
ร้อยประมาณ120
128ครับยางตัง
128
128อยู่ดี
ต้องถ่ายเขางามๆครับผม ครับเบิ้งอีกตัวต่อไปครับพ่อ เอาชมตัวต่อไปเด้อพี่น้องเด้อ
40,000ว่าง
ตัวนี้ห้อง
ห้อง 40,000ครับ
ละ 40,000นะครับเนาะ40,000
ครับสูง127ตัวนี้
สูง127แม่สาวน้อยคือกัน ปีกว่าบ่ครับผม
ปี5 เดือนครับ
โอ้หน้าคือใหญ่แท้หน้าคือเบิ่มแท้ <laughs> มีสายเลือดบ่
บ่ครับ
คมฝูง
กลมมือกัน
คมกลมกันเนาะ40,000
ครับ
ครับผมราคานี่ต่อรองได้นะพ่อเนาะ ราคานี่ต่อรองได้นะครับ40,000แม่ครับผมแม่ เป็นสีสันตลาดนะครับพี่น้อง FC สุขสุขคน อยู่ห้วยห้องจังหวัดไหนครับผม
อยู่อำเภอยางตลาดครับตำบลโนนสูง
โอ้ฝากเบอร์โทรหน่อยพ่อ
095
095
182
182
ครับ7587ครับ
7587 พ่อ
ครับ ประตูครับหรือพอพ้นก็ได้
ครับผม พ่อพ้นนะครับเด้อสนใจโทรมากิงกังสอบถามได้ครับผมขอบคุณครับมันๆครับผมขอบคุณครับผม แม่เป็นเล่นของผู้ใดนอนพ่อนี่ มานอนคือ
ของเสียเสือ
เสือเสือโอ้ยมานอนคือจริงครับ
ของเสียเสือ
โอ้ งามอยู่ครับนอนจุ่มหมกก็ได้แม่ม่านบ่น
แม่นแม่มัน
โอ้
ถ้าเพิ่นตั้งไว้50,000
50,000
แม่น
อ่างเนาะอ่างมันมีลูกหรือเปล่า
มันมีลูกแล้ว
บ่เป็นหยังครับผม
เดี๋ยวสิไล่มันอยู่ไปเบิ่ง
โอ้ยกล้วยนี่มันก็ฮ้อนไว้เนาะ ว่า <laughs> เข้าตะห่มเลยติ เพิ่นห้องไว้50,000บ่
แม่น
ห้องห้อยเสิร์ชบ่ติ
แม่นของห้อยเสือ
ห้องเสิร์ชบ่ครับผมโอ้นี่บ่ท้องแรกบ่เนาะ
แม่นที่ว่าช่องแรกที่ช่องสอง บ่แรกกับสองนั่นล่ะ
นมคือบ่ยั่นของ
บ่ย่านดอกกล้วยนี่
เนาะ กล้วยหนังนี่ติ
แม่น
เขาเอิ้นหยังก่อนนี่กล้วยหยังก็หนังหนาซาใหญ่บ่
หนังหนาซาใหญ่
มันเป็นจากอ่างจักหน่อย
แม่น
มันเป็นพื้นบ้านพ่อบ่พ่อพื้นบ้านเฮาแต่ว่ามันหยังมันเนื้อหนังเนาะเนื้อหนาเนาะ
แม่น เออเนี่ย
ครับผมเนื้อหนังเนาะครับ FC สุขุมคนเบิ่งนำกัน
แม่น
ครับผมเพิ่นห้องไว้
แม่น
50ห้อยเสิร์ชรอจุดหน้ามนต์นะครับเนาะเบอร์โทรเพิ่นมีอยู่ดอก
แม่น แม่นหน้ามุ่น
ครับผม50,000 50,000นะพี่น้อง ครับผม
เพิ่นจับงัวอยู่
ครับผม มันเขาหลบๆนี่เขาเอิ้นเขาหยังเขาตากบ่พ่อ
นี่เขาตากเขาอยู่
เขาตูกเขาตากโอ้หูเชื่องนี่งัวนี่ควายนั่นนี่เนาะ
แม่น
จักหูอยู่เด้นี่
นั่น
ออกดำๆอยากออกโมลาบ่
แม่น
<laughs> อยากออกโมลาเพิ่นห้องเท่าไหร่ครับ
เบอร์โทรน้องคือเก่าละ
ครับผมครับผมเพิ่นห้องเท่าไหร่ 50ประกันท้อง
ประกันท้อง
เสียบ
45,000
เฮาสิมันหางจริง
ได้จักเดือนท้องห้อย
อะ
ได้จักเดือนครับผม
ไหวมาเบิ่งอีหยังครับมาเบิ่งอีหยัง
โอ้เบิ่งก็เบิ่งบ่ออก
เออ ยังที่มันสิออกก็แล้วมืออื่นมือหือนี่เกี่ยวเข้านี่
7-8 เดือนติ
ครับ
มันก็สิปานนั้นล่ะ
หลังเปปันแป้นปีกเด้อพี่น้องเด้อความสูงประมาณ130ได้พอ
แม่งกับเบี้ยจับทางผมนี้เบิ่งมือ
130ได้เนาะพ่อเนาะ
แม่งกับเบี้ย
แป้ง
ใช่นั่นนี่
นี่ตะเบียจับสองแก้มเนาะแก้มสองตุ่มสองครับแก้มสองข้าง
หายากกูดิ
ของข้อขาวสองอ่องสามอ่อง
เออครับ
ของข้อขาวบักเผาใหญ่ เผากว้างใหญ่เล็บแข้งเล็บขาวขาใหญ่
ราคา 45,000นี่มันบ่แพงดิ
130ได้เนาะความสูง 28 29
ห้อง 35บ่ครับ
<laughs> หน้าอกตะกองที่
โอ้ยผมก็สูง160เนาะ
หนังหนาทาใหญ่อ้างดีครับผมยืนสง่าเลยครับเด้อหูเชื่องเป็นตาเลี้ยงง่ายครับ บ่ติ่งเลยบ่ตื่นครับพี่น้อง สมบูรณ์ดีครับถือว่างามตาแต้ม ที่กระเบือเบี้ยสองแม่งกระเบี้ยสองนะครับเด้อ ของข้อขาวชัดเจน โอ้โหมักกล้วยนี่หลายเด้อครับเด้อ
แม่นาคืนคือ
เกษตรกร เบอร์โทรก็สอจุดเชื่อเก่าเด้อพี่น้องเด้อขอบคุณครับมันๆครับเต็มจอเลยครับพี่น้องขอบคุณครับ ว่าเน้นอยู่วันแถว
เดี๋ยวหก
แถวหก
โอ้
โอ้เชื่องครับ
หรือลูกสอง
ไปลูกสองลูกสองในท้อง
เออกินนะครับลูกกับร้านนี้ก็ได้
เออเขาก็ได้เขียวสองคูเลยเว้ย
ครับผม แถวสองคู่บ่
แม่น
ฮะ
แถวหกคือวัง
เขาก็ได้เขียวสองคู
มันเป็นไงพ่อเดี๋ยวนี้
อ่านยังไงดิ
มันคืองัวบ่เดี๋ยว
มันละก็มั่ว
แถวสองคู่ที่ยก
มันได้สองคูเนี่ย
สองคู่แสดงว่าที่เล่ม
แม่น
โอ้มันอยู่ทางใต้เลยแถวมันเนาะ
บ่ฮู้จักเนาะก็อยู่ใต้หลาย
แถวกล้วยทางใต้
สองเทิงบ่ทันปวงนั่น
โอ้บ่พ่อ
บ่คืองัวติ
คือเบิ่งดีบ่พ่อ
มันยังที่ละ
สองคู่ติแต่ก็จะว่าฟันน้ำนม
ได้สองคูก็คล้ายว่ากล้วยตัวเหนียวก็ตก5
อืม
ปี
อันฟันน้ำนมนี่คู่เดียวบ่พ่อ
แม่น
ฟันน้ำนมติ
นี่ล่ะเพราะน้ำนมมันระเบิดนี่ล่ะ ถ้ามันออกครบนี่เพราะน้ำนมมันสิออกหมด
โอ้
ทั้ง8เหลี่ยม
ถือว่าเขาไปประกวดกล้วยว่าฟันน้ำนมนี่ไหม
อืม
ฟันน้ำนมนี่มันอายุจักปีจักปีก็บอกกันเนาะ
หมานครับหมาน
งัวนี่
45,000นะครับเด้อราคานี่ต่อรองได้นิด
ครับราคาเปิดไว้ครับราคาเปิดไว้
2 ปีกว่ามัน
45,000มีทองพร้อมครับผมพร้อมออก เกี่ยวเขานี่ออกเลยครับผมเขาขาด สำหรับคลิปนี้ก็ ขอ FC สุภุสุคนสุขภาพแข็งแรงนะครับเด้ออยู่ดีมีแห้ง โชคดีมีชัยครับพี่น้อง ทุกผู้ทุกคนทุกท่านทุกหม่องทุกบอล ครับถูกเลขนะครับเด้อมื้อนี้ วัน16กันยา ครับ ขอบคุณทุกคอมเมนต์ทุกคำติดตามนะครับ ผิดตกก็ขออภัยครับ ติชมเข้ามาครับภาพบ่ชัดเสียงบ่ดี ครับผม ติชมเข้ามาได้ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณมากๆครับผม